ตอนนี้ก็ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับอ่าสวัสดีอ่าทุกๆคนนะฮะ Hello everyone. uh, yeah ตอนนี้ก็อ่า ที่ผมหลายๆคนถ้าใครยังไม่รู้เนาะ ผมมาไลฟ์นะครับผมอยู่ที่ออสเตรเลียเนาะตอนนี้ก็อยู่ที่นี่มาประมาณ หนึ่งเดือนกว่าๆแล้วครับผมผมมาถึงตั้งแต่วันที่สามวันนี้วันที่ยี่สิบหก เดือน เดือนหนึ่งกับอีกยี่สิบกว่าวันผมอยู่ที่นี่มาเกือบสองเดือนแล้ว อืม เกือบเกือบสองเดือนแล้วที่ที่อยู่ที่ออสเตรเลียเนาะก็ อ่ะถ้าถามว่าทำอะไรอยู่ตอนนี้ก็นั่งอยู่ที่ริมระเบียงห้องนะครับผมจิบกาแฟเฉยๆไม่ได้มีอะไรมากไม่ได้มีอะไรพิเศษแต่เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู นี่คือวิวห้องเนาะ สบายดีไหมคะ สบายดีครับสบายดีผมเชื่อว่าน่าจะ ดีกว่าที่ไทยเยอะอยู่เหมือนกันครับตอนนี้ โอ้พระอาทิตย์กำลังจะโดนบัง วันนี้มีเมฆนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวไลฟ์ไปสักพักเนี่ยพระอาทิตย์อาจจะหายไปได้ แล้วก็ที่นี่พระอาทิตย์ตกค่อนข้างแล้วเนี่ยพอพูดปุ๊บก็พระอาทิตย์หายเลย ตอนนี้ที่ออสกี่โมงที่ออสเร็วกว่าที่ไทยสามชั่วโมงครับตอนนี้เป็นเอ่อ สี่โมงห้าสิบเอ็ด สี่โมงห้าสิบเอ็ดกำลังจะห้าโมงละก็ แวะมาคุยกับทุกคนเนาะ มีคนถามว่าออสไม่ปิดหรอ ผมมาด้วยเอ่อผมมาถ่ายหนังเนาะ thirteen Life อย่างที่ทุกคนน่าจะเห็นไปนะครับผมก็เอ่อ ตอนนี้ก็เลยยังอยู่ที่ออสเตรเลียอยู่ไปเรื่อยๆครับผมจนกว่าจะถ่าย เสร็จนะครับ แล้วก็ ที่จริงที่มาไลฟ์วันนี้เนี่ยเพราะว่า มันหลายๆอย่างด้วยแหละคือตั้งแต่ผมมาที่ออสเนาะก็ไม่ค่อยมี เอ่อโอกาสได้คุยกับทุกคนมากแบบที่ไทยหรือว่าที่ต่าง หลายๆที่อะไรเงี้ยเนาะด้วยโควิดด้วยแล้วก็ด้วยอะไรด้วยแล้วเราก็มาอยู่ไทยด้วยก็เลยไม่ค่อยได้คุยกันก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่าพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เป็นวันเกิดแล้ว วันเกิด <laughs> อายุยี่สิบสี่นะครับผมพรุ่งนี้ ก็จะเป็นวันเกิดปีแรก ตั้งแต่เกิดมาในชีวิตเลยที่เรา มี birthday ในต่างประเทศนะ ไม่ก็ก็ก็เป็นสิ่งที่ใหม่มาก ๆ เหมือนกัน แล้วก็ ไม่ได้ชินนะเพราะมันคือครั้งแรก So for international fans, um, for now I'm live from Australia. I'm came here for shooting a movie, and then um, yeah, tomorrow is my birthday. So today I want to talk to you guys and uh, yeah, just chit chat, nothing serious. Yeah. So now I'm sitting at the balcony and then like see a sunset and then like sipping like coffee. Uh, it's not my birthday yet, man. Um, my birthday is tomorrow, twenty-seven April. แอบใส่ฟิลเตอร์นิดนึง พอดีหน้ามีสิว เฮ้ย <laughs> ทุกคนมีฟิลเตอร์แนะนำไหมอ่ะ ไม่ไม่ไม่ <laughs> No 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 โอเค อ่า อีกคำถามคือแวะไปดูป้ายโปรเจกต์ที่ Gold Coast ที่ออสหรือยัง มีครับ มีแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะ ขอบคุณ JMJ Fans มากๆเลยที่ มันเป็นอะไรที่ที่จริงมันเซอร์ไพรส์มากเลยเนาะ เราก็ได้ เราไม่ค่อยได้เล่น Twitter ไม่ค่อยได้เล่นโซเชียลหรอกมาอยู่เนี่ย แต่พอเราเข้าไปดูเนาะใน Twitter แล้วเราก็เห็น เอ่อ ที่ที่ JMJ Fan นี้ทำให้เนาะ เป็นป้ายโปรเจกต์ เป็นแบบอยู่บนป้ายเหมือน แอล อี ดี Billboard ที่นี่นะครับผม ที่ Gold Coast ด้วย แล้วก็ไม่ได้ห่างไกลจากที่ที่ผมอยู่ ดีใจมาก ขอบคุณมากๆนะครับผม แล้วก็ที่จริงวันนี้ผมได้ไป ไปดูมาแล้ว ไปแอบดูมาแล้ว ไปถ่ายรูปมาแล้วด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวจะเอามาลงให้ทุกๆคนได้ดู อืม Are you going to visit Brisbane? Yeah, sure. I want to go there, but I don't know, like, I have to see my schedule first, and then um, yeah, if I have a, a, a lot of free time, maybe I go to Brisbane or maybe Sydney.
เมื่อวานผมไปไบรอนเบย์มา สวยมาก อากาศสดชื่น ทางเท้ากว้างเดินได้สบายแล้วก็ดีมากๆเลยครับผมแบบค่อนข้าง happy happy มากๆเลยเนาะใช่ครับมีคนถามว่าพรุ่งนี้อายุเท่าไหร่ผมพรุ่งนี้อายุยี่สิบสี่นะพี่วันนี้พรุ่งนี้ผมอายุยี่สิบสี่แล้วก็อ่าแก่แล้วนะครับผมเกิดมาสองรอบละเกิดสองรอบแล้วก็อืมก็ก็ก็น่าจะแก่อยู่พอพอควรนะ อ๋อแล้วก็มีตอนนั้นผมลง story ไปเนาะตอนที่ผมไปเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเหมือน sanctuary sanctuary หรอไม่รู้จำจำไม่ได้ชื่อว่าอะไรวะ Kubin Sanctuary ชื่อผมจำชื่อไม่ได้แต่ว่าไม่ใช่สวนสัตว์เหมือนที่บ้านเรานะที่เอาสัตว์มาขังคือที่นี่เขาจะเป็นแบบเอ่อมันมีหลายแบบเนาะแต่ที่ที่ผมไปเนี่ยคือเขาจะเป็น เป็นที่ที่เหมือนเป็นอาสาสมัครช่วยเหลือสัตว์ที่สัตว์ในออสเตรเลียเนาะที่แบบเจ็บปวดหรือใกล้ตายแล้วเขาก็จะเอามารักษาแล้วก็จะไว้ในที่เนี้ยเขาเรียกว่าชื่ออะไรไม่รู้ Sanctuary แล้วก็ไปที่นั่นมาก็คือน้องน่ารักมากได้ไปอุ้มโคอาล่ามาด้วยอุ้มโคอาล่าครับน้องน่ารักมากครับแล้วก็ได้ไปให้อาหารเป็ดให้อาหารไก่ให้อาหารจิงโจ้อะไรอย่างเงี้ยก็อยู่นี่ก็ได้ได้ทำงานไปด้วยแล้วก็ได้ไปเที่ยวในหลายๆที่ด้วยฮะเหมือนเหมือนมา work and travel ฮะ <laughs> How's your day? Um, so today I woke up at morning and uh, I, I woke up so late today. I woke up at like ten or eleven and then I have breakfast and uh, and do nothing ไปเรื่อยๆ and then I go for lunch and then I go to see my project, no, the J M J Fan project, and then I go back to hotel and uh, I'm planning to go to play tennis in about like thirty minutes with พี่ตู่ภพธรนะครับผม and then another Thai cast อ่าคิดถึงทุกคนนะฮะ อร่อยไหม breakfast อร่อยมากครับผม เพราะว่าเป็น breakfast ฟรีนะครับผมจากอ่าจากพี่ตู่นั่นเองก็คือไปขอพี่ตู่กินข้าวนะฮะ อยู่ที่นี่ไม่ต้องกลัวผมอดตายนะครับผมคือแบบมี พี่ๆนักแสดงไทยหลายๆคนนะครับผมที่ทำอาหารอร่อยมาก รวมถึงหลายๆวันเราก็ไม่มีอะไรกินเราก็จะทักไลน์พี่ตู่ไป เพราะว่าพี่ตู่เนี่ยห้องใกล้ผมมาก พี่ตู่ครับมีข้าวกินไหม พี่ตู่บอกว่ามีมีมาจอยไหมอ่าได้เราก็ไปจอย ก็คือแต่ละวันเราก็จะดูว่าเฮ้ยวันนี้เราอาจจะไปกินข้าวห้องคนนี้วันนี้เราอาจจะไปห้องคนนี้ เทนนิสห้าโมงไม่ใช่หรอครับพ่อหนุ่มใช่ครับเดี๋ยวผมตามลงไปนะพี่อีกสักสิบนาที เฮ้ยบุคคลสูญหายว่ะ เฮ้ยบุคคลสูญหาย อยากตบสิวไอ้แบงค์เดี๋ยวมึงจะโดน ปอเช่แบงค์อ่ามีคนเข้ามาทักทายนะครับผมใครอยากจะเข้ามาไลฟ์ด้วยกันไหม อ๋อแป๊บนึง เออ ขอ back ไปเรื่องเดิมก่อน คือครั้งที่แล้วเนี่ยที่ผมถ่าย story ที่เอ่อที่ Sanctuary เนาะก็มีคนถามว่า เฮ้ย ที่ออสเตรเลียเนี่ยเขาไม่ต้องใส่มาสก์กันแล้วหรอ ใช่ครับ ไม่ต้องใส่คือ ไม่ต้องใส่แล้วเลย เพราะว่าไม่มีเคสโควิดใดๆเพิ่มแล้วนะครับผมที่ออสเตรเลียก็คือใช้ชีวิตเหมือนปกติทุกอย่างแล้ว แล้วก็เอ่อ พอเราใช้ชีวิตเหมือนเดิมทุกอย่างแล้วเนี่ยคือมันมันมันมีวันหนึ่งเนาะที่บริสเบนเขามีเคสที่เจอเคสโควิดเนาะแต่ว่าเหมือน government ที่นี่เขาค่อนข้าง จัดการได้ดีเนาะในอะไรหลายอย่างก็เลยล็อกดาวน์เลยประมาณ สองถึงสาม วันแล้วเคลียร์โควิดไปเลยนะครับผมซึ่งหลังจากเขาเจอเคสคนสุดท้ายเนี่ยก็จะมีมาตรการให้ใส่ขอความร่วมมือน้อยใส่มาสก์ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า วัน เสร็จปุ๊บพอหมดเนี่ยก็ไม่ต้องใส่ละ ก็คือ พอรัฐบาลเขา manage ดีเนาะทุกอย่างมันก็จะดีคุณภาพชีวิตมันก็จะดีนะไปเยอะไป ไปด้วยตัวมันเอง อืม เดี๋ยวเดี๋ยวชวนก่อนชวน ชวนยังไงวะ เอ่อ ฮึบ โหเออ อ่า เอา แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะอะไรวะเนี่ย เอ๊บ เอ๊บ
เฮ้ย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 
ไอ้ เฮ้ยมองไม่เห็นหน้าเลยอ่ะ
บุคคลสูญหายอะไรนะครับ เห็นปะ
บุคคลสูญหาย เฮ้ยผมยาวแล้วอะ
บุคคลชีวิตดี บุคคลชีวิตดี
ผมผมยาวจังเลยวะ
นะที่ผมไม่ได้ตัดผมเลยครับ
เหมือนสลับกันเลยนะ <laughs> ไอ้
สบายดีไหมครับ
มัน ไอจีมันไลฟ์ได้หลายคนแล้วเหรอ
สี่พี่ตอนนี้ที่สี่
อ้าว ไปลากมันมาดิ
เดี๋ยวนะ ว่าไงดีอะ
ทำอะไรบ้างเนี่ยเจ๊เอ้ยโควิดที่ไทยหนักมากเลยนะใช่ไหม
อย่าพูดถึง คุณไม่มีสิทธิ์พูดถึงนะคุณชีวิตดีคุณไม่มีสิทธิ์พูด
ก็ไม่
อย่ายิ้มอย่างนั้นอย่ายิ้มอย่างนั้นอย่ายิ้มอย่างนั้นครับ
มาที่นี่แล้ว มา มามาที่นี่เราไม่ชินไงปกติอยู่ไทยต้องใส่มาสก์ตลอดไง อยู่ที่นี่เราไม่ใส่
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับช่วงช่วงรู้ว่าช่วงแรกอะ ทุกคนครับช่วงแรกพี่เจมส์คือส่งอันนี้มานะฮะ ส่งมาในกลุ่มเช่ เอ่อวิดีโอคอลนั่งสมาธิกันไหม แล้วก็ส่งหนังสือพระมาให้ดู
ช่วงกักตัวไง
เออช่วงกักตัว
มันก็เหงานะ
เย็นมาพี่ที่นู่น เย็นมา
เย็นไหมเหรออากาศค่อนข้างสวิงนะหลายๆวันก็อยู่ประมาณแบบยี่สิบสี่ถึงสิบสามอะไรอย่างเงี้ย <laughs> จะค่อนข้างสวิงอยู่ เหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่ามันก็ดีอ่ะคือพอมันมีแดดเนาะมันก็แบบเออแดดสวยอะไรก็ดี
เจอแมงมุมยังพี่
ยัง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 
ดีแล้วครับอย่าเจอเลยฮะ
ไอ้คนอื่นมันอยู่ว่า นี่ว่าจะซื้อแมงมุมกลับไปให้เช่ตัวสองตัวเห็นชอบ
ตายบน เครื่องบินมันเป็นเครื่องบินนะมึงมันน่าตายเครื่องบินมึงเดี๋ยวผมเดี๋ยวผม
เอ้ย ฮัลโหลกดชวนใครผิดมาปะวะเนี่ยแป๊บนึง ฮัลโหลปอเช่เน็ตหายเหรอ ไม่ใช่เน็ตผมใช่ไหมที่หายไม่ใช่เน็ตผมเนาะ
เดี๋ยวจะว่างกันหรือเปล่า เดี๋ยวผมเล่นเกมพอดีเมื่อกี้
เออ
กลับเดือนไหนนะพี่
อากาศสดชื่นจังเลยไม่มี พี เอ็ม สองจุดห้าด้วยที่นี่
อย่าพูดเยอะเราอ่ะอย่าพูดเยอะ อย่าพูดเยอะเฮ้ยแจ็คกี้มาแล้วพี่
ไหน มาแล้วก็เข้ามาไอ้หนม ก็กดอินไว้ไปแล้วนี่
รอมันต้องรอมันจะหมุนก่อนอ่ะแล้วมันจะเข้ามา
แจ็คกี้มาดิ แล้วก็ไอ้เติร์ด ไอ้เติร์ดอาจจะตีกอล์ฟอยู่
<laughs>
เออ แจ็คกี้เข้ามาดิครับ
ชวนไปยัง พี่
Hello from California. Hello from Gold Coast, Queensland.
ชีวิตที่นู่นเป็นไงบ้างครับผมเห็นทำทำอาหารทุกวันเลยนะฮะ
ใช่ก็ทำอาหารเนาะเราก็ไปซื้อพวกแบบเราก็ไปหาพวกร้าน Asian ที่เขาแบบขาย Asian grocery นะที่เขาจะขายพวกแบบ ingredient ของพวก Asian อะไรต่างๆอะไรเงี้ยเราก็ไปซื้อมา แบบ ไปซื้อพวกแบบไปซื้อหาซื้อรากผักชีมาด้วยอะไรเงี้ย เม็ดผักชีอะไรอย่างงี้เราทำไก่ย่างไก่ทอดหาดใหญ่เป็นแล้วนะ
แต่ นี่คือเป็นสูตร
แป๊บนึงนะ ถ้าเรากด go live with Jackie เนี่ย แจ็คกี้จะเข้ามาในนี้หรือว่าไลฟ์นี้จะหลุดอ่ะ
ไม่ไม่พี่มันจะรวมเป็นแบบสามจอเลยครับ
กดแล้วนี่
เข้าไม่ได้เหรอที่บอกว่าเข้าไม่ได้ผมกดชวนไม่ได้เหมือนกัน
กดขอ request ไม่ได้ไม่ก็กดชวนแจ็คกี้ไปแล้วไง
ผมกดไม่ได้เหมือนกันครับ <laughs> ผมกดชวนอยู่
อินมันขึ้นว่า invited ไปแล้วอ่ะ แจ็คกี้ลองดูใน request สักอย่าง
ต้องรออีกแป๊บหนึ่งมั้ง ถ่ายยังไหนแล้วพี่
ฮะ
ถ่ายยังไหนแล้วครับ
ถ่ายจากไหนอะไรนะ
ถ่ายถ่ายถ่ายยังไหนแล้ว
ถ่ายถึงไหนไม่บอก <laughs> บอกไม่ได้
อ๋อไม่เปอร์เซ็นต์ก็ได้เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์เหรอ ไม่ได้บอกบอกเดี๋ยวโดนเขามีสัญญา
อ๋อโอเคครับเก็บที่โฟหรอก
เดี๋ยว น้องออกแล้วเข้าใหม่ครับ ทำไมมันขึ้นว่า Jackie is unable to join อ่ะ แจ็คกี้ต้องไปอัปเดต ไอ จี เหรอ ต้องให้พี่เช่ออกก่อนแล้วค่อยเข้าพร้อมกัน เหรอ
อ๋อเหรอเกี่ยวเหรอ
โอเค
โอเคครับเดี๋ยวพี่ชมผมใหม่นะ
ได้เดี๋ยวชวนไปใหม่ พี่เจไม่อัพไอจีหรือเปล่า เออว่ะหรือผมไม่ได้เป็น ว้าย
สวัสดีครับ
เช่ได้ยินเสียงปะ
ได้ยินพี่
เสียงหายค่ะ
ได้ยินได้ยินนี่ไงได้ยินอยู่
ชวนแจ็คกี้เข้าไม่ได้ เสียงหายเขาบอกเสียงหาย
จริงเหรอได้ยินผมปะผมพูดอยู่นะเนี่ยผมได้ยินพี่นะพี่ได้ยินผมปะ
เอ่อไอเช่กดไลฟ์แล้วกันเลยเดี๋ยวเข้าไป
พี่ไม่ได้ยินผมเหรอ
ได้ยิน
อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่คนอื่นอ๋อได้ยินแล้วแต่ว่ามันชวนแจ็คกี้เข้าไม่ได้ไง
นี่ไงได้ยินแล้ว ทำไมอ่ะ
เอาใหม่ชวนแจ็คกี้ใหม่
อะไรวะเนี่ย
แจ็คกี้เข้ามา นี่รอแจ็คกี้ตั้งแต่พระอาทิตย์ยังไม่ตกถึงพระอาทิตย์ตกแล้วแจ็คกี้ยังเข้าไม่ได้เลยอ่ะ
ตอนนี้กี่โมงแล้วพี่
ตอนนี้ห้าโมงเก้านาทีเร็วกว่าไทยสามชั่วโมงนะ
อ่า
พี่เจมส์อัพไอจีหรือยังไม่รู้ว่า กด request ไม่ไล่อะ
กด request ไม่ได้
งั้นไอ้แจ็คกี้ไปสร้างห้องดิ ไอ้แจ็คกี้ไปสร้างห้อง โอเคนะ เอ่อมันบอกว่าแจ็คกี้ is unable to join I don't know why
คืออะไรต้องให้แจ็คสร้างห้องเหรอ
ไอเช่สร้างก็ได้ครั้งที่เราใครชวนนะ
ครั้งที่แล้วผมเป็นคนชวนแต่ว่าผมก็กดชวนแบบพี่เลยนะ
งั้นก็สร้างใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรน่าจะไม่ได้อัพไอจีครับ <laughs> หมายถึงอัพรูปใช่ไหมอัพรูปไม่ค่อยได้อัพ
อ๋อ
อัพเอออัพอัพไอเช่สร้างห้องอ่ะ
ได้พี่
เออ เจอ
เอ่อ เอ่อ ภาพ แจ็คกี้อยู่ไหนอะ กี้อยู่ไหนอะ เนี่ยผมชวนพี่เจมส์ได้
แล้วแจ็คกี้อ่ะ
เอ่อ ไม่รู้ครับพี่แจ็คกี้ยังไม่ได้เข้ามานะ Hello Randy แจ็คกี้ไหนแจ็คกี้ไม่เข้าเลย
อ่า
อ๋อมาแล้ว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  ชวนได้ปะ
อยู่นี่อยู่นี่
ผมกดไปแล้วผมกดไปแล้ว บอกทีว่ากดได้ <laughs> ฟิลเตอร์อีกแล้ว ผมกดชวนแจ็คกี้ไปแล้วอะ invite invited ไม่ได้อีกแล้วเหรอ แจ็ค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  พิมพ์หน่อยดีว่าได้ปะ
เป็นปัญหาที่แจ็คกี้ละ
เออ
เดี๋ยวจะไปแล้วนะครับน้องๆอาจจะกลับมาอีกทีเพราะว่าจะไปตีเทนนิส
กี่โมงพี่กี่โมง
เนี่ยที่จริงนัดไว้ห้าโมงตอนนี้ห้าโมงสิบสอง
โอ้ กลับมาไทยคือเล่นไม่ได้นะ ตีแล้วละลาย
เออแต่ที่นี่ตอนเล่น
ไม้ละลายจริงๆเลย
ตอนเล่นร้อนๆก็ดีนะ ลมมันก็มีมันก็โอเค
ดีครับดีดี ผมลืมไปแล้วตียังไง
ลองออกแล้วเข้าใหม่แล้ว อืม
งั้นแจ็คกี้ต้องเป็นคนเริ่มละ
อ่า
<laughs> งั้นลองให้แจ็คกี้เริ่มก่อน ลองให้แจ็คกี้เป็นคน ลองให้แจ็คกี้เป็นคน สร้างห้อง ให้แจ็คกี้สร้างห้องนะพี่ให้แจ็คกี้
สวัสดีครับทุกคน ทำไมการไลฟ์ครั้งนี้มันยากเย็นเหลือเกิน มายังอ่ะพี่เจมส์พี่เช่ โอ้คนกด request มาเต็มเลยผมเลือกไม่ถูกเลยเนี่ยทำยังไงดี โอ้ยพี่เช่มาแล้ว พี่เจมส์อยู่ไหน พี่เจมส์ เจอละ ฟึบ
โหล
ฮัลโหล อ้าวพี่เจมไปแล้วเหรอ
พี่เจมส์บอกว่า พี่เจมส์บอกว่าไปตีเทนนิสเดี๋ยวจะกลับมาตอนเย็น
นี่พี่หลอกให้ผมไลฟ์ปะเนี่ย
ไม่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 เข้าไม่ได้เอง <laughs> ความผิด
ไม่ผมไม่ใช่เข้าไม่ได้
จริงเหรอตอนกดชวนไปมันเข้าไม่ได้กดกดชวนไปแล้วมันบอกว่า unable เอ้ย invited อ่ะ
นั่นสิผมก็กดเข้าไม่ได้เหมือนกันกด request ก็ไม่ได้
เฮ้ย หน้าใสนะครับใช้อะไรมา
ใช้ฟิลเตอร์ดิครับรออะไรผมเพิ่งตื่น
ส่วนผมนะครับหน้าใสเพราะว่าผมใช้คิวครับ
โอ้ my god จริงเหรอ
ใช่
พี่ใช้คิวตัวไหนเนี่ย
Dark Spot Super Serum กับ Dark Spot
โอ้ สุดยอดจริงๆก็ว่าอยู่ทำไมช่วงนี้หน้าใสแปลก
นะนะ
ๆอืม เนี่ยพี่เจมส์ is unable to join
ไปแล้วไปเล่นเกมแล้ว จริงเหรอ
ใช่มันคือพี่เจมส์ is unable to join
ไปเคลียร์กันเองนะครับ เพราะอะไรอ่ะ
หืม
เพราะอะไรอะ
นั่นน่ะสิ I don't know
ทำอะไรอยู่วะ
กำลังตัดงานมหาลัยอยู่ครับ
<laughs> นักศึกษา อีกหลายปีสู้ต่อไปครับ
ใช่ครับผม
เปลี่ยนเปลี่ยน ไปแล้วไปเล่นเกมต่อแล้ว
แต่นี่คือเราต้องเราเราต้องรอพี่เจมส์ตอนเย็นใช่ไหม
เออพี่เอ็มบอกว่าอาจจะมาตอนเย็น
บอกพี่เจมส์ไปอัปเดตแอปด้วย
เฮ้ยไม่เกี่ยว
เกี่ยวเว้ยพี่เช่ผมว่า
จริงเหรอ
เออ
อันนี้ใช้ล่าสุดนะแต่ว่าเข้าได้ทั้งสองคนเลย
หมายถึงอัปเดตแอปพลิเคชันอ่ะนะ
ใช่ ไปเล่นเกมละ
ได้เลยครับพี่เจบ๊ายบาย
เจอกัน โชคดี เลยครับ
สวัสดีครับ ครับทุกคนก็เดี๋ยวผมไป ทำงานต่อแล้วนะครับ เดี๋ยว